สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย วันเพ็ญเดือน สิบสอง น้ำกระนองเต็มตลิ่ง <laughs> ก่อนจะออกไปลอยกระทงคืนนี้ มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันก่อนนะคะ เริ่มกันเลยค่ะกับข่าวช่วงแรก
เมื่อค่ำวานนี้ บมจ.อสมท ได้แถลงผังรายการใหม่ที่จะเริ่มดีเดย์ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยยึดหลักแนวคิดสังคมสร้างสรรค์ด้วยปัญญา ซึ่งจะมีรายการใหม่หลากหลายประเภทมาเสริมทัพให้รายการของโมเดิร์นไนน์แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรายการประเภทข่าว รายการประเภทบันเทิง รายการประเภทเด็กและเยาวชน และรายการประเภทวาไรตี้ที่มีมากถึง สิบเก้า รายการ
เพราะเราเปลี่ยนคอนเซปต์ของของโมเดิร์นไนน์เป็นลักษณะของ Infinity Inspire คือทำอย่างไรเนี่ยจะทำให้รายการต่างๆเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมของเราในทุกมิติในมิติต่างๆ
ละครนี้จะแบบว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เท่าทันกับคู่แข่งไหมคะ
ก็คือเราจะเน้นเยาวชนวัยรุ่นมากขึ้นนะครับ ให้เข้าถึงแล้วก็มีสาระ ก็จะมีซิทคอมนะครับ แล้วก็จะมีรายการใหม่ๆ ละครใหม่ๆเข้ามาก็คือละครลักษณะแบบเกาหลีที่ เยาวชน นิยมนะครับของ เค พี เอ็น ซึ่งก็ลงทุนไม่น้อยเลยทีเดียว
และแฟนๆรายการพราวยังจะได้เห็นหน้าพี่ตั๊ก มยุราในฐานะพิธีกรคนใหม่ของรายการอีกด้วย
จะยากตรงไหนรู้ไหมจะยากตรง เจ เอส แอล เนี่ย ถ้าไม่ดีจะไม่ค่อยปล่อย นะก็จะเคี่ยวจนงวดเลย เพราะงั้นเนี่ยอาจจะยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเป็นมืออาชีพเราต้องทำให้ได้
อยู่ๆพระเอกหนุ่มอั้มอธิชาติก็งานเข้าโดนหางเลขข่าวเมาส์พระเอกอักษรย่อออ่างเป็นโรคร้ายติดเชื้อ เอช ไอ วี แต่ก็ไม่ทำให้หวานใจอย่างสาวนัท มีเรียตกใจไปกับข่าวแต่อย่างใด มีแต่หนุ่มอั้มที่คิดเล่นๆว่าจะเปลี่ยนชื่อตัวเองใหม่เป็นห้ามอธิชาติให้รู้แล้วรู้รอดซะเลย
ก็ได้ยินเหมือนกันค่ะพอดีได้ยินแวบๆพอดีเลยเห็นเขาบอกเขาจะเปลี่ยนเป็นฮั่มอธิหาต <laughs> อักษรเขาจะเปลี่ยนจากออ่างเป็นฮอนกฮูกแล้ว <laughs> จะได้แบบว่าไม่สับสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ไม่มีอะไรไม่ได้เครียดไม่คิดมากเลยค่ะไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ที่ค่อนข้างจะแบบอักษรย่อและอีกอย่างหนึ่งเราก็รู้อยู่ว่าเราใช้ชีวิตแต่ละวันเป็นยังไงเราดูแลตัวเองกันยังไงแบบนี้ค่ะก็เลยคิดว่าไม่ไม่น่าเข้าข่ายอะไรทั้งสิ้นถ้าเกิดสงสัยก็ถามก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็สบายใจว่าไม่มีอะไรค่ะ
ตัวพี่อ้ำก็ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเขายังขำๆเขายังแอบแซวตัวเองเลยว่าเป็นฮั่ม <laughs> ฮั่มอธิหาต <laughs>
นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังดาวมยุรีได้แถลงข่าวเปิดใจกรณีแยกทางกับสามีนักธุรกิจเอก มนูพิมพาทอง หลังครองรักกันมานานกว่า ยี่สิบหก ปี โดยเริ่มมีปัญหามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สาเหตุมาจากความเจ้าชู้ของฝ่ายชายจนต้องแยกกันอยู่มาได้ แปด เดือนกว่าแล้ว แต่ที่เพิ่งออกมาพูดเป็นเพราะห่วงสภาพจิตใจของลูกสาวที่ตอนนั้นยังเด็กมาก
ในอดีตเรื่องของเขาเป็นมายังไงบ้างนั้นเราก็รู้ว่าเราเจออะไรมาเยอะแล้วก็เจ็บมาเยอะนะคะทำไมถึงมาพูดวันนี้ทำไมก่อนหน้านั้นไม่ออกมาพูดหนึ่งเราเห็นแก่ความรู้สึกของลูกสาวของดาวเพราะว่าเขาเพิ่งยังเล็กๆนะคะแต่มาณวันนี้เนี่ยเขาโตพอที่จะรับรู้เรื่องที่ผ่านมาแล้วเราก็ได้คุยกับลูก ว่าพ่อกับแม่ณวันนี้สถานภาพมันเป็นแบบไหน อาจจะอยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาแล้วไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้คุยกับเขาแต่เขาก็เข้าใจส่วนหนึ่งแต่มาพูดออกมาพูดณวันนี้เพื่อเคลียร์ตัวเองเท่านั้นว่าโอเคสถานภาพเรากับเขา มันไม่ได้เป็นเหมือนเยี่ยงเยี่ยงสามีภรรยาทั่วไปแล้วเป็นเพื่อนเป็นพ่อที่ดีของลูกของลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และดาวมยุรียังได้ปฏิเสธข่าวเรื่องความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับหนุ่มเอ็มนักร้องร่วมค่ายเดียวกันอีกด้วย ในหนังเรื่อง Countdown ผลงานล่าสุดของหนุ่มพีช พชรที่ขอทุ่มสุดตัวด้วยการโชว์ก้นให้เห็นเป็นครั้งแรกแต่ก็มีหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าที่เห็นเนี่ยใช้ก้นของพีชจริงๆหรือเปล่า
เพราะถ้าเราไม่เล่นเองแล้ว เราจะวันที่เราไปพูดได้ว่ามันเป็นหนังเราเราก็คงไม่อยากจะพูดได้เต็มปากว่ามันคือหนังเราแล้ว เราเป็นนักแสดงครับเราต้องรับผิดชอบหน้าที่ part นี้ของเรา มันคือตัวละครเรา
ครับเขินไหมอายไหม
อ่าไม่มีฮะ <laughs> หลายๆคนที่รู้จักผมจะรู้จักว่าผมเป็นคนที่ความอายผมเป็นศูนย์นะฮะ
ส่วนเรื่องที่หลายๆคนมองว่าเจ้าตัวเป็นคนจริงจังกับชีวิตสังเกตได้จากเวลาตอบคำถามซึ่งพีชก็ยอมรับว่าเป็นอย่างนั้น
ถือว่าเป็นคนจริงจังครับผมค่อนข้างคิดล่วงหน้าว่าจะทำอะไรบ้างควรจะต้องควรจะต้องเป็นอะไรควรจะต้องทำอะไรจะมีจะมีแผนในหัวค่อนข้างค่อนข้างชัดคือมันก็ต้องคิดนะเพราะถ้าคำถามที่มันไม่ผ่านการใช้สมองคิดออกมามันก็จะเป็นแค่คำกลวงๆมันจะดูไม่มีน้ำหนักและไม่มีประโยชน์นะฮะเราก็อยากเน้นให้ทุกๆคำมันมีความหมายเราก็ต้องคิดก่อน
โดยเฉพาะเรื่องสาวๆเวลามีข่าวกับสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับผมว่าหลายๆเรื่องเวลาเราตอบเราเวลาเราคิดแล้วมันต้องมันต้องมีความจริงในการตอบก่อนเราเราก็คิดจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ตอบออกมา
สีสันในประเพณีลอยกระทงก็คือการประกวดนางนพมาศไหนใครเคยประกวดนางนพมาศกันบ้างเอ่ยโหยกมือกันให้พึบเลยนะคะ